สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ก็นำมานะครับชมนะครับสิ่งของที่แตกต่างกันนะครับ แตกต่างกันตรงนี้จะไม่แตกจากเพื่อนนะจากเดิมนี้ก็จะชอบใช้แบบเอาแบบที่ประกวดนะครับ เอามา ลงให้ชมกัน แต่วันนี้ครับเอาพระสภาพที่ใช้ นะครับ สภาพใช้สภาพเหมือนมีคราบกรุ นะครับ ลักษณะเนื้อเนี่ยนะครับเป็นเนื้อที่มีส่วนผสมของหินพระธาตุ แล้วก็พระธาตุของพระอรหันต์อยู่ด้วยนะครับ ตรงนี้ถือว่ามีความ ไม่ใช่สวยงามนะครับ เป็นลักษณะของความคลาสสิก ความดูแล้วน่าเข้มขลัง ดูแล้วน่าศรัทธานะครับ อันนี้ถ้าท่านใดสามารถจับพลังพุทธคุณได้นี่ก็นะก็ลองได้เลยนะครับ ลองได้เลยสำหรับองค์นี้แรงมาก นะครับ ในนี้มีทั้งเม็ดพระธาตุครับนะครับ ไม้ไผ่ ไก่กุกนะครับ มีครบเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาชมรายละเอียดกัน นะครับ อันนี้เป็นด้านหน้านะครับ ขยับเข้ามาที่ ขอบด้านข้างนะครับ ตรงนี้จะมีหินศิลาธิคุณนะครับหินศิลาธิคุณนะครับ ผสมมาด้วย จะสังเกตว่าเนื้อเนี่ยนะครับ ไม่ค่อยเข้ากันดีเท่าที่ควร เห็นไหมครับ จะเป็นลักษณะก้นครกด้วยซ้ำไป นะครับ แต่สภาพเดิมก็โอเคนะครับ สภาพนี้ก็มีคลาสสิกหยอดน้ำยาไปเรียบร้อยแล้วนะครับ บางท่านก็บอกหยอดน้ำยาหรือยังหยอดแล้วนะครับ หยอดเยอะกลัวพระด่างนะครับ ด้านข้างก็ยังโอเคครับ เป็นลักษณะของ การตัดขอบข้างนะ เพราะว่าพิมพ์หินนะครับ แต่อันนี้เนี่ยเกิดจากลักษณะของการใช้นะครับอาจจะเกิดจากการ ทำน้ำมนต์นะ ไปทำน้ำมนต์คนสมัยก่อนนี้ แล้วก็ ไม่มี สมัยก่อนยารักษาโรคนะไม่ทันสมัยมันปัจจุบันนี้ นะครับบางท่านก็ใช้ผสมทำยากินงั้นสังเกตว่า ในพระสมเด็จวัดระฆังเองเนี่ยนะครับ ทุกส่วนที่เข้ามามีส่วนผสมลองศึกษาให้ดีนะครับ มีผลทางยาแผนโบราณด้วย อย่างเช่นเปลือกหอยไงครับ เปลือกหอยนี่ก็แก้ได้หลายโรคนะครับ เราไปดูในตำรายาไทยนะครับ แล้วสมุนไพรต่างๆที่ผสมเข้าไปในองค์พระเนี่ยนะสมเด็จปู่ท่านมีความรู้เรื่องนี้ด้วยทั้งการบรรจุลงไป นะครับ เอาไปทำน้ำมนต์นะแล้วก็มาดื่มกิน นะครับ องค์นี้ครับสวยงามเดี๋ยวลงกล้องให้ชมนะครับองค์นี้ครับสวยมากนะจะลงนานหน่อยองค์นี้ว่าผมเองก็ชอบแนวนี้เหมือนกัน เราเจอแต่แนวที่สวยมาเยอะ นะครับ จะเจอแนวที่ สวยแบบพระเอกนางเอกอะสวยแบบพระเอกนางเอกไม่รู้จะพูดยังไง ก็ลองมาชมดูแบบแปลกๆดูบ้างนะครับแปลกๆตา นะครับสวยสะดุดตาแต่สำหรับผมองค์นี้ก็มีความสวยงามนะครับพระแต่ละองค์ก็มี เอกลักษณ์ที่แตกต่างกันนะครับมีเอกลักษณ์ที่แตกต่างกัน นะครับดูครับลักษณะของเนื้อที่ไม่เข้ากัน ของพวกกลุ่มหินศิลาธิคุณ นะครับเดี๋ยวปรับก่อนปรับกล้องก่อน ขนาดปรับไม่ค่อยชัดเลย ชัดหน่อยแล้วชัดแล้วชัดอันนี้ไม่ชัด อันนั้นชัดอันนี้ไม่ชัดอีก WhatsApp ไม่อะไรเนี่ยทำไมเป็นแบบนี้ ไฟเดี๋ยวกันนะครับปรับไฟแป๊บนึง โอเคนะครับ เจ้าของเริ่มนี่นะแทบจะไม่ได้ออกจากกรอบเลยอยู่ในกรอบแกะออกมานี่พลาสติกเปื่อยหมดแล้วครับ ก็ค่อยๆเจอ ค่อยๆหามาให้ชมกัน นะครับ เนี่ยลักษณะเนื้อมันจะจับตัวเป็นปั้นๆปั้นๆนะครับเนื้อมันแข็งอยู่เดิมแล้วเนี่ยบดมีบดแบบหยาบๆนะครับบดไม่ละเอียดพอขึ้นรูปทรงได้ นะครับ ตรงนี้หยอดน้ำยาไปแล้วเนี่ยก็ดูทางยุคกลางตอนปลายๆนะครับยุคกลางตอนปลายๆ นะครับดูเนื้อสิครับ มันเป็นลักษณะของเนื้อหิน <coughs> หินพระธาตุนะครับพวกหินพระธาตุนะครับ หินศิลาธิคุณ นะครับเนี่ยสีชมพูก็มีนะครับสีเขียวก็มี งั้นตำรายาเดิมเนี่ยสีเขียวก็นะครับพุทธมหาวาท108นะครับนี่ก็อันนี้เราออกชมพูพวกนี้ก็จะไปทางกลุ่มพวกแร่รัตนชาตินะครับเนี่ย อันนี้ก็จะมีอะไร ครับอันนี้เป็นผงพวกผงพุทธคุณมุนสารต่างๆนี่ครับ พวกหินพระธาตุแม่น้ำโขง นี่ครับสีขาวๆใสๆ บางทีก็เอาเหล็กไหลถ้ำมาใส่บ้างก็มีเคยเห็นไหมครับเหล็กไหลถ้ำ เหล็กไหลถ้ำเคยเห็นไหมเดี๋ยวให้ชม บางจุดจะเห็นเหล็กไหลถ้ำเหล็กไหลตาน้ำนะมี ให้ชมเดี๋ยวให้ชมนะครับ นี่ครับเนื้อลักษณะนี้ขึ้นแบบเสรีเลยนะ ขึ้นแบบเสรีเห็นไหมครับ เนี่ยเป็นพระธาตุต่างๆนะครับ แร่นานาชาติ สวยงามมากตรงนี้ผมถือว่าเป็น ปกตินี่ผมเป็นคนชอบพระสวยคือผิวเนียนละเอียดอะไรอย่างเงี้ยนะ แต่มาเจอองค์นี้เข้านี่สะดุดตาเลยนะครับสะดุดตาเลยองค์นี้นี่ องค์นี้มีความ งดงามแล้วก็มีความหลากหลายนะครับทางในเรื่องของเกี่ยวกับ ส่วนผสมในว่านนะครับมีบางจุดบางตัวผมยังไม่เข้าใจก็มีนะครับ นี่เส้นพระเกศานะครับ เป็นพระเกศานะครับเหล็กไหลไพดำเหล็กประหลอดแม่แอบอันนี้มี นะครับองค์นี้ประหลอดหายไปเลยประหลอดไม่ค่อยเยอะปกติเท่าที่ควร นะครับแต่ก็พอมีนะครับพอมีให้เห็นนี่ครับเนี่ยประหลอด เนื้อผสมผสานกันได้หลากหลายมากครับสีหลากหลายสีสันวรรณะมากสวยงาม อันนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจนะครับจะมีพวกทางพวกข้ามน้ำว่านผงเกสรแร่นานาชาติครับมารวมตัวกันอยู่แถวนี้ นะครับ งามไม่เป็นสองรองใครนะครับงดงามจริงๆนี้พรุ่งนี้ขึ้นคอแล้ว นะครับพรุ่งนี้จะเอาขึ้นคอแล้วนะครับเดี๋ยวลองดูทดสอบพุทธคุณ นะครับเนี่ยผงพุทธคุณผงวิเศษทั้งห้าครับปัตมังอิทิเจติสิงเหมหาราชผงพุทธคุณ นะครับโอเคครับชมด้านหลังกันบ้างครับ นะครับด้านหลัง ด้านหลังนี่ก็จะมีร่องรอย นะครับคล้ายๆน้ำหมาก เราก็ต้องดูหลายๆอย่างนะครับอย่างคล้ายๆน้ำหมากอ่ะ เหมือน คนสมัยก่อนที่เขาพกพระไป ออกรบด้วยอะไรแล้วแต่นะครับเขาจะอมพระไว้ในปาก ครับ จะอมพระไว้ในปากนะครับมีสิทธินะ ถ้าท่านใด ได้พระนักรบไปก็ถือว่าโอเคเลยนะครับเพราะงั้น นะครับ สวยงามวิ่งกันลงกันเลยนะครับ ว่าจะทดลองแม่เหล็กสักหน่อยวันนี้ครับอันนี้ทดลองแม่เหล็กดูสักหน่อยที่ว่าจะมีปฏิกิริยายังไงบ้างนะครับ เอาใครจะสนใจแม่เหล็กทำขายมีขายนะครับมีแบ่งให้บูชานะแม่เหล็ก ถ้าท่านใดสนใจก็เชิญได้เลย นะครับมีให้บูชา เดี๋ยวเราลองมาลองแม่เหล็กดูนะครับ ต้องหาที่ไม่ใช่ เหล็ก ถึงจะได้ นะนี่เอากันตรงนี้เลยชัดๆเลย ไม่มีเหล็ก นะครับไม่มีเหล็กนะเป็นผ้าล้วนๆลองดูมาไหม หน่วงๆนะครับแต่ไม่มาอาจจะเป็นเพราะเราตั้งไม่ดีก็ ค่อยๆ คือถ้าเหล็กไหลน้อยนะครับ มวลสารหนักไปทางกลุ่มปูนแล้วก็หินพระธาตุนะครับก็อาจจะไม่ติดได้นะครับ มีแรงดึงหนืดๆครับแต่ไม่มีผลนะครับบางองค์ก็ไม่เห็นเพราะว่าแม่เหล็กไม่ถึง 4,000 เกานะครับ โอเคนะครับเอาไว้ชมคลิปกันต่อไปแต่ไม่ใช่ว่าเราส่องแต่เราส่องเห็นนะครับเมื่อกี้นะ เหล็กไหลเงินโยงเหล็กไหลไพดำนะครับประหลอดนี่เราส่องเห็น ก็โอเคครับ ก็ถือว่าใช้ได้นะครับใช้ได้ครับโอเคนะครับขอบคุณครับครับสำหรับคลิปนี้ คลิปต่อไปก็จะนำภาพที่สวยแปลกมาให้ชมกันนะครับ กดกระดิ่งกดไลค์นะครับกดติดตามนะครับขอบคุณมากครับ สำหรับคลิปนี้ก็ รับแค่นี้ครับ แค่นี้นะครับสวัสดีครับ